ประกาศกฎอัยการศึกอะเธอ เออ ฉันก็แบบว่า งงกึ่งขำเล็กน้อย เฮ้ย บ้านหนองจานอินฟูไปเยอะ <laughs> คนไปกันเยอะๆ ไปถือธงชาติไปอะไรอย่างเงี้ย อยู่ห่างจากเขมรไปตั้งห้าร้อยเมตร เออ เสียงกระสุนก็ยังไม่มีสักแอะ มีแต่ข่าวว่าเขมรเนี่ยเอาไม้จิ้มลวกเนี่ย เอาไม้มาจิ้มทหารรักษาพระองค์ของฉันใส่คอแดงนะเว้ย แล้วก็แบบว่ายืนประจันหน้ากับเขมรฉันโคตรสงสารทหารเลย ประชาชนก็ไปช่วยไปช่วย แล้วก็วันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยมีการประกาศกฎอัยการศึกไม่ให้ใช้เครื่องเสียง เธอเอ้ย ฉันก็แบบ เอองงเซอร์ไพรส์นิดหน่อย แต่เรื่องปัญหาชายแดนนะเธอ เธอไม่ต้องแบบว่าจริงจังอะไรมาก เธอเรียกร้อง เธอต่อสู้ แล้วเธอก็แบบใช้วิธีการที่แบบว่า คือต้องใจเย็นน่ะ แล้วก็แบบ เออ มันต้องแบบยิ้มยิ้มอ่ะ การแก้ไขปัญหาชายแดน เธอจะไปแบบรุนรุมรุนแรงงี้ไม่ได้หรอก เธอรู้ว่า เพราะว่า มันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรัง แล้วมันก็เป็นปัญหาที่ซับซ้อน แต่ฉันงงเว้ย ประกาศกฎอัยการศึกเลย ถึงขั้นยกระดับประกาศกฎอัยการศึกอะเธอ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย มันจะกำลังจะเกิดสงครามเหรอ แต่จริงๆแล้วตรงหนองจานเนี่ย ทุ่นระเบิดก็ยังไม่มีเลยช่วงนี้ ทหารก็ยังขาครบ และที่สำคัญก็คือเสียงปืนก็ยังไม่ยิงสักนัด ประกาศกฎอัยการศึก แกเชื่อป่ะ บางประเทศนะเว้ย ที่ฉันเคยไปติดตามชาวบ้านชาวเมืองเขาไปอ่ะ เออ ฉันลงจากเครื่องบิน เอ๊ะ คนที่ฉันติดตามไปเขาไปซื้อ พลอย แกเชื่อป่ะ เขาเอาเงินไปซื้อบ้องข้าวหลาม เอ็ม สิบหก ไปซื้อบ้องข้าวหลามอาก้า เขาไปซื้อบ้องข้าวหลามแบบ ปืน เอ่อ แบบพวกแบบของรัสซุมรัสเซีย แกเชื่อป่ะ เออ เนี่ย แล้วก็บอกให้ฉันสะพาย ฉันก็บอกเฮ้ยยิงไม่เป็นยิงต้องสะพายอะไร แล้วก็มีกองกำลังมาคุ้มกัน คือทำให้มันดูเยอะไปก่อน แล้วก็ไปซื้อพลอยซื้อเพชร เออ ทั้งเมืองมันมีแต่เป็นทหารกองกำลังหมดเลย แล้วก็ไปซื้อพลอยซื้อเพชร เออ พื้นที่เขาโคตรอันตรายเลย แต่ก็ไม่มีการประกาศกฎอัยการศึกนะ จะป้งปังป้งปังหรือยังไงเนี่ยก็คือแบบว่า เออ นั่นน่ะ จะป้งปังป้งปังป้งป้งชึ่งหรืออะไรเนี่ย ก็คือแล้วแต่สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเธอ เออ แต่บ้านหนองจานสงบมากประกาศกฎอัยการศึก บางอย่างยุทธวิธีของกองทัพเนี่ยก็ล้ำลึกนะเว้ย ยุทธวิธีของกองทัพ ฉันแม่งก็งงๆนิดนึง แต่ฉันก็แบบรู้สึกว่า บางที่ที่ฉันไปมันควรจะประกาศ มันก็ไม่ประกาศ แม่งถือบ้องข้าวหลาม เอ็ม สิบหก เอ เค กันทั้งทั้งเมืองเลย ซื้อขายเพชรซื้อขายพลอยกัน ตัวดำๆ ฉันก็สะพาย ฉันก็บอกฉันยิงไม่เป็น ฉันก็ต้องสะพายเว้ย เออ พกเงินสดไปซื้อเพชรซื้อพลอย เออ แล้วก็แบบว่ามีกองกำลังคุ้มกันแม่งเขายังไม่ประกาศกฎอัยการศึกเลย ที่บ้านหนองจาน มีแต่ชาวบ้าน มีแต่ที่นา มีแต่ผู้คน มีแต่แบบการร้องเพลง การเต้น มีอินฟู มีการทำคอนเทนต์ ประกาศกฎอัยการศึก ประเทศเรานี่ยุทธวิธีทางการทหารนี่ ล้ำมากอะกูงง งงแล้วก็ขำ